สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่อง คนนำโชค Channel เซียนหน่อยพารวยค่ะ พักนี้ก็สิบ่ค่อยเห็นหน้ากันปานใด เพราะว่าเซียนหน่อยตามหาตัวเลขแนวทาง มาให้ FC คอหวยคอเบอร์เนาะ ไปทั่วทีปทั่วแดนไปเบิดมือเบิดเว้นค่ะ บางมือก็ได้ ไปค้นหาหมองใดมันแม่นๆหมองใดมัน นี่เอามาฝาก FC นะคะตามค้นหา เมื่อวานนี้ก็ไป เมื่อก่อนนี่ก็ไปไปหมดมือจนว่าค่ำจนว่าบ่ได้อัดคลิปส่วนตัวเจ้าของเนาะไปแต่น้ำกลุ่มไปแต่น้ำทีมงานเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ FC ก็ได้ถามหา ชุดหกตัวเซียนน้อยไม่มาเหรอวะสัน มาค่ะท่านผู้ชมมาแต่ว่าหัน เซียนน้อยบ่ว่างเนาะเลยบ่ได้มาเว้า เมื่อวานนี่ก็กาว่าสิเว้าสู่ฟังอยู่ดอก เอาไปเอามาไปโน่นไปนี่จักคนมาเอิ่นไปหยังแหน่ทั้งพาคนไปคนไข้ไปหาหมอกระพองกันเนาะค่ะ ได้พอมีเวลาเว้ากันสิเว้ากระเดิกดื่นแล้วเมื่อคืนนี่กลับมาก็ได้3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนาะ เสียหน่อยก็เริ่มบ่ได้เว้าค่ะ บ่เป็นหยังดอกเนาะมาซาก็ยังดีก็ว่ามาค่ะสำหรับคนล่อคนถ่าหกหางล่างนะคะ หกหางล่างเน้นๆนะคะงวดที่แล้วเสี้ยนหน่อยนะ ตัดออกเนาะค่ะ เลขเพิ่นกับเข่าอยู่ดิ เพิ่นเขียนผิด เพิ่นไห้มา31นะคะ31เส้นหน่อยเพิ่นเห็นเป็น13ก็เลยตัดทิมบัดนี้ โอ้ยจะมันคักซะออกตัวตัดพอดี เป๊ะเลยเนาะค่ะเป็นสี่ตัวคันตัดนี่แม่นแม่นนี่ค่ะ ตัดออกถือตัวออก พอดีปั๊บโหลด มือนี่กะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว เดี๋ยวเสี้ยนน้อยจะเอาให้เบิ่งนะคะล็อกหกหางเนี่ยไม่ธรรมดานะคะสำหรับ ล่างนะคะ ล็อกหกหางล่างอย่างเดียวนะคะ เอาเตรียมสมุดปากกาค่ะพี่น้องค่ะ เตรียมสมุดปากกาแล้วก็เตรียมแคปหน้าจอนะคะ เข้าไปเบิ่งเลขกันเลยเดี๋ยวเสียหาว่าเสี้ยนหน่อยจักเว้าหยังมันจะว่าเว้าโดนเว้านานพันวันเพราะว่าเสี้ยนหน่อยเคยเห็นในคอมเมนต์เนาะ ว่า โอ้ย เว้ามากเกินพันว่า ขันบ่เว้าก็จักเฮ็ดจังใดเนาะค่ะเพราะว่าทำไปตามกฎนะคะต้องเข้าใจในจุดนี้เป็นหยังคือเว้าโดนแท้ YouTube นะ เพราะว่า คันเวลาบ่ได้มันก็บ่ผ่านเนาะค่ะ ต้องทำเวลาให้ได้อย่างน้อยคือ8 นาทีนะคะ8 นาทีขึ้นไป ที่บ่บอกบ่แม่นหยังนี่ค่ะนี่ละมันเป็นซี่ที่บ่บอกเลขโลดนะเขามาจะบอกปั๊บโลดเฮาก็สิเอาอีหยังมาเว้าเนาะก็ต้อง เว้าสู้กันเว้ากับ FC สะก่อนนะคะ พูดให้ เข้าใจกันสะก่อนเนาะ เอาวันนี้ก็ไปกันเลยจ้ะไปกันเลยไปเบิ่งตัวเลข สำหรับชุดล่างนะคะชุดล่าง6หาง แตกค่ะพี่น้องค่ะแตกค่ะแตกมาหลายงวดแล้วงวดนี้ก็ล่องเอาไปเบิ้งพิจารณาเบิ้งเลือกเอาคัดเอาเนาะ มักตัวใดก็จังค่อย นี่ค่ะ16 กันยา 2568เลขล็อก6หาง ล่างอย่างเดียวนะคะ ล่างอย่างเดียว อันนี้เพิ่นก็ให้มาตรงๆค่ะพี่น้อง ให้มาตรงๆ แต่ว่า มันมีไผห้ามได้เนาะว่ามันจะออกตัวกลับ อันนี้คือของไม่แน่นอนอาจจะปีนกลับก็ได้ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอ นี่ละ6หางล่างก็ได้ แต่ใน6หางนี่ สิมีตัวใดตัวหนึ่งอยู่เสี้ยหน่อยก็มักอยู่ดอก ตัวใดก็งามตัวใดก็งามมาจักสิเลือกเอาตัวใดเพราะฉะนั้นแล้ว ต้องเอาทุกตัวเนาะค่ะเอาทุกตัวโลดถ้าเทียเฮาเลือกบ่ถูกเนาะ เฮาเลือกตัวหนึ่งมันไปออกตัวหนึ่งก็ได้เด้ ฉะนั้นแล้วเลขแค่ไม่กี่หาง จัดให้เบิดโลดเนาะค่ะจัดให้เบิดทุกตัวเลย6หางส่วนตัวกลับก็เอาไว้กันนะคะกันไว้จักเล็กจักน้อยในเด้อค่ะพี่น้อง กันไว้จักเล็กจักน้อยเพื่อว่ามันออกมาเฮาสิบ่ได้เสียใจก็ยังว่าได้น้ำเพลินอยู่เนาะค่ะ ชัดเจนนะคะตัวเลขชัดเจน แบบนี้ <coughs> สำหรับผู้เพิ่นถามหาเนาะค่ะ ผู้เพิ่นถามหาตัวเลข หลักหน่วย2ตัวมา1ตัวหลักหน่วยบนเนาะค่ะ หลักหน่วยบน2ตัวเส้นหน่อยลงคลิปแปลงแต่งวดแรกคนนี้ค่ะ ไปตั้งแต่ตองวดว่าสันต่อไปตั้งแต่เป็นคลิปแรกเลย ที่เพิ่นถามหาเพิ่นอาจจะบ่เห็นคลิปเนาะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะก็เบิ่งมื้อนี้ก็ได้เสี้ยหน่อยเสียมาให้เบิ่งเนาะหลักหน่วยบนงวดที่แล้วให้5กับ6ฟันที่6นะคะฟันที่6เม็ดเดียว งวดนี้เพิ่นก็ให้มาอีกคือเก่าหลักหน่วยบนผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แม่นอีหลีค่ะแม่นอีหลี FC ก็ถามมาอยู่โอ้ยเพิ่นคือแม่นแต่เอามาลงให้แน่เสี้ยนน้อยว่าซั่น จริงๆแล้วเสี้ยนน้อยลงให้แล้วเด้อค่ะลงให้ตั้งแต่ปุ่นตั้งแต่ตองวดแล้วก็เป็นคลิปแรกของทางช่องนำ นะคะมันก็โดนเกินไปเนาะบางเทื่อFC ก็อาจจะบ่เห็นคลิปนั่นเพราะว่ามันโดนมันก็สิอยู่ไกลนะคะอยู่ไกลเลื่อนหาก็บ่พอเส้นน้อยก็เคยค้นหาอยู่ค้นหาไหนก็บ่มี เพราะว่ามันหลายมือมันถมกันไปแล้วนะคะ ฉะนั้นอ่ะเฮาก็เข้าไปเบิ่งอีกก็ได้นะคะเข้าไปดูหลักหน่วยผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้เจ้าของตัวเลข 5กับ6ฟันที่6หน่วยนะคะ หน่วยบนอ่ะเข้าไปเบิ้งจ้า นี่ค่ะงวดนี้เพิ่นให้จังซี่เด้อค่ะพี่น้อง งวดนี้ให้มาแบบนี้นะคะ โอ้ยตัวหนังสือกับพ่อล่างๆนี่มันเป็นได้อากาศเมื่อนี่ งวดวันที่16กันยา2568หลักหน่วยบนผู้ใหญ่ใจดี งวดนี้งวด16กันยา2568ให้7กับ2ค่ะ ให้7กับ2แต่ฟันที่2ตัวเดียวนะคะ ฟันที่2ตัวเดียวค่ะ หาตัวใส่ด่วนค่ะหาตัวจับเลย ผู้ใดมีตัวเลขอยู่ในใจอยู่แล้วเนาะเอามาจับใส่ของเพิ่นเด้อค่ะมีแค่2ตัวเท่านั้นมี7กับ2อันนี้ เพิ่นเน้นให้ฟันให้เนี่ยอาจจะบ่มากก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วต้องเอาทั้ง2ตัวค่ะ ตัวเลขก็บ่หลายตัวมีแค่2ตัวเท่านั้น มีแค่7กับ2เนาะ ตัวเน้นตัวฟันก็อาจจะบ่มา ก็เอา7ไว้น้ำแน่ติดไปน้ำเนาะสวยอยู่เนาะค่ะมือนี้เลข2เลข7ก็ได้ สวยอยู่จัดไปเลยเนาะค่ะ สมมุติว่าใครได้หลักสิบมาแม่นๆนะคะ เอามาเลยค่ะเอามาเลย จัดใส่หลักหน่วยผู้ใหญ่ใจดีค่ะ งวดนี้ฟันเลย ฟันหางเดียวตัวเดียว คือ2นะคะ2เด้อค่ะพี่น้อง2อยู่หลักหน่วยนะคะ เฉพาะข้างบนนะคะข้างล่างบ่เกี่ยวกันเพราะว่าข้างล่างก็มีอีกต่างหากอยู่ เพิ่นคือมั่นใจแน่ใจแต่ฟันไห้เลยค่ะ เลข2นี่มันจะมาอีหลีบ่หลักหน่วยนี่ว่าสั่น เอาก็ลองเบิ่งค่ะสำหรับแอดเองแอดชอบ7ได้ค่ะ แอดชอบเลข7วันนี้นะคะ สิออกบ่ ระวังเบิ้ลด้วยเพราะว่ามันเป็นวันอังคารนะคะ จะเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลังกับบ่ฮู้คือกันนั่นละลองเบิ่งค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอแล้วเนาะตัวเลขก็ชัดเจนอะ เอาเท่านี้ละเพราะว่าคลิปนี้มันบ่แม่นคลิปหลัก หน่วยบนเด้เสียหน่อยเอามาให้เบิ่งซื่อๆ จริงๆแล้วมันเป็นของ อะไรล่ะข้างล่างชุด6หางนะคะ เอามาเบิ่งให้อีกนะ บางคนเพิ่นก็อาจจะบ่ทันเห็นตัวเลขเนาะค่ะ สำหรับเลขล็อก6หางล่างนะคะอันนี้ค่ะ บัดนี้เสียหน่อยก็สิขอโตนห่านตัวบัดนี้สิไปธุระปะปังอยู่ ลงคลิปให้ FC เบิ่ง